การดับเพลิงแต่ละชนิดไม่เหมือนกันค่ะท่านเราต้องมีการอบรมให้กับผู้คนในชุมชนที่เสี่ยงต่อการเกิดเพลิงไหม้ในการดับเพลิงแต่ละชนิดที่ไม่เหมือนกันเช่นเพลิงของที่เกิดจากสารเคมีก็ดับต่างกันกับเพลิงที่เกิดจากเพลิงไหม้ไฟไหม้ป่าค่ะท่านและใช้อุปกรณ์ดับเพลิงที่ไม่เหมือนกันค่ะน้ำไม่สามารถดับเพลิงได้ทุกชนิดนะคะท่าน ค่ะท่านประธานเรียนท่านประธานที่เคารพค่ะดิฉันธิษณา ชุณหะวัณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต2พรรคก้าวไกลค่ะจากกรณีเพลิงไหม้เยาวราชนะคะดิฉันขอตั้งข้อสังเกตถึงทางออกหนีไฟของชุมชนแออัดค่ะที่ไม่มีทั้งสัญญาณเตือนไฟไหม้หรือสปริงเกอร์ค่ะที่สำหรับดับไฟนะคะเมื่อมีสัญญาณเตือนภัยก็จะมีน้ำพุ่งออกมานะคะซึ่งในชุมชนทั้งการเคหะแฟลตการเคหะนะคะและชุมชนแออัดก็ไม่มีค่ะแม้กระทั่งสัญญาณเตือนภัยไฟไหม้ค่ะแล้วเมื่อสอบถามชาวบ้านนะคะก็ทราบว่าสัญญาณเตือนไฟไหม้เนี่ยยังไม่ทราบนะคะว่าใช้ได้อยู่หรือไม่เพราะว่าติดตั้งมาเป็นเวลาหลายสิบปีแล้วค่ะและประชาชนนะคะในเขตบ่อนไก่นะคะในชุมชนพัฒนาบ่อนไก่อย่าไม่ใช่สไลด์ที่2นะคะ ในชุมชนพัฒนาบ่อนไก่นะคะต้องทุบกำแพงเพื่อจะหนีอัคคีภัยนะคะดิฉันขออนุญาตขึ้นวิดีโอที่ดิฉันส่งไปให้ฝ่ายสื่อค่ะ นี่นะคะเป็นภาพเหตุการณ์จริงนะคะท่านจะเห็นนะคะนี่คนผมสั้นๆคือดิฉันเองนะคะนี่นะคะ เจ้าหน้าที่ต้องทุบกำแพงนะคะเพื่อที่จะเข้าไปดับเพลิงนะคะเพราะว่าสายดับเพลิงไม่สามารถเข้าไปถึงจุดตรงที่เพลิงไหม้ได้นะคะอีกทั้งยังต้องหลบหนีเพลิงนะคะผ่านการทุบกำแพงออกมาเพราะไม่มีทางออกหนีไฟนะคะถ้าจะออกหนีไฟนะคะก็ต้องเดินไกลมากกว่าจะได้ออกนะคะก็อาจจะสุ่มเสี่ยงต่อการเสียชีวิตร่างกายอนามัยและทรัพย์สินได้ค่ะดิฉันขอยกตัวอย่างอีกกรณีนะคะ เมื่อไฟไหม้ลุกลามนะคะใน การเคหะบ่อนไก่เกือบ250 กว่าครัวเรือนนะคะบ้านในชุมชนส่วนใหญ่เป็นบ้านไม้2ชั้นค่ะปลูกสร้างติดกันและเมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้ทำให้เกิดไฟลุกลามอย่างรวดเร็วและรถดับเพลิงจะเข้าทางถนนใหญ่คือถนนพระราม4ค่ะซึ่งต้องเข้าไปอีก100 เมตรจึงจะถึงซอยกลางซึ่งเป็นจุดกำหนดเพลิงค่ะแต่ว่าพบว่าลักษณะทางกายภาพเช่นแคร่เพลิงที่ฉันโชว์ในวิดีโอเมื่อสักครู่นี้นะคะร้านค้าที่ยื่นออกมาทำให้รถสัญจรได้แค่เลนเดียวเป็นอุปสรรคในการดับไฟที่ล่าช้าและอีกข้อจำกัดค่ะคือเมื่อเจ้าหน้าที่พยายามสูบน้ำจากท่อระบายน้ำขึ้นมาช่วยดับเพลิงด้วยการใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่าตัวหนอนลงไปสูบน้ำขึ้นมาแต่น้ำแห้งจึงต้องต่อสายยางเชื่อมหัวฉีดถ่ายน้ำจากรถน้ำที่อยู่จากถนนใหญ่เข้ามาค่ะทำให้เกิดเหตุล่าช้าค่ะไหม้ไปกว่า200ครัวเรือนค่ะท่านและทางเหตุการณ์เจ้าหน้าที่ดับเพลิงและกู้ภัยยังสะท้อนว่าชุมชนเมืองไม่มีพื้นที่สำหรับกางขาหยั่งให้กับรถดับเพลิงหรือกระเช้าดับเพลิงในที่สูงอีกด้วยค่ะท่านประธานดิฉันอยากเรียนฝากท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ตรวจสอบพื้นที่ชุมชนแออัดทั่วประเทศว่ามีความพร้อมต่อการหนี ทางออกหนีไฟนะคะสปริงเกอร์และอุปกรณ์ดับเพลิงครบหรือไม่นะคะกับประชาชนที่เกิดเหตุเช่นนี้ค่ะขอสไลด์ที่2ค่ะ ปัญหาที่2นะคะทางกรุงเทพมหานครนะคะได้พัฒนาแอปพลิเคชันขึ้นมานะคะชื่อ BKK Risk Map ค่ะหรือว่า One Map ค่ะแต่อีกปัญหาที่ฉันเห็นนะคะสำคัญมากๆสำหรับ One Map ที่ทำมาเพื่อแก้ไขเรื่องไฟไหม้นะคะโดยที่มีเขตของดิฉันนะคะเป็นตัวนำร่องนะคะก็คือหลังเหตุการณ์ไฟไหม้บ่อนไก่ครั้งใหญ่นะคะก็ได้มีการพัฒนาแอปอันนี้ขึ้นมานะคะแต่ยังไม่ตอบโจทย์ค่ะในขณะที่เกิดเพลิงไหม้ซึ่งเกิดกับตัวดิฉันเองนะคะเมื่อสักครู่ท่านสสกันตพลนะคะที่อยู่เขตพญาไทก็ได้อภิปรายไปแล้วนะคะขณะที่เกิดเหตุนะคะไม่มีใครหรอกที่จะเข้าไปในแอปพลิเคชันโทรศัพท์นะไม่มีใครมีสติขนาดนั้นนะทุกคนพยายามที่จะช่วยกันโทรหารถดับเพลิงหรือว่าหาอุปกรณ์ดับเพลิงมาดับเพลิงนะคะแล้วก็ไม่มีเวลามากดแอปพลิเคชันก็ตอบไลน์หรือว่าอะไรอย่างนี้ไม่มีใครเขามีเวลาขนาดรับโทรศัพท์มือถือดิฉันยังไม่รับเป็นร้อยสายเลยนะคะว่าหรือจะกดหาแอปในสถานีดับเพลิงว่าสถานีที่ใกล้ที่สุดหรือถังดับเพลิงที่ใกล้ที่สุดอยู่ที่ไหนนะคะรัฐควรทำให้แอปพลิเคชันนะคะใช้งานง่ายนะคะอีกทั้งนะคะยังไม่มีการประชาสัมพันธ์อย่างทั่วถึงนะคะดิฉันยังไม่ทราบถึงแอปพลิเคชันนี้ตอนที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่บ้านของตัวเองเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะและยังไม่ทราบว่าใช้งานอย่างไรนะคะซึ่งควรจะต้องพัฒนาให้เป็นสายด่วนที่มีประสิทธิภาพมากกว่าการทำเป็นแอปพลิเคชันค่ะและรวดเร็วในการตอบสนองต่อเหตุการณ์ความเดือดร้อนของประชาชนมากกว่านี้โดยเฉพาะในชุมชนที่สิ่งปลูกสร้างนะคะเป็นวัตถุไวไฟอย่างเช่นในชุมชนแออัดโครงสร้างเป็นไม้เป็นสังกะสีชุมชนยากที่จะเข้าถึงเพื่อนสมาชิกหลายคนอภิปรายไปแล้วว่าทางเข้าแคบมากนะคะเข้าได้แค่ทางเดินเท้ากับรถมอเตอร์ไซค์เท่านั้นนะคะจึงไม่สามารถทำให้รถดับเพลิงขนาดใหญ่สามารถเข้าถึงได้ค่ะรัฐเองก็ต้องทำให้ง่ายและสะดวกต่อประชาชนมากที่สุดในการแจ้งเหตุค่ะดิฉันขออนุญาตสไลด์ที่3ค่ะ เรื่องที่3นะคะอุปกรณ์ดับเพลิงไม่เพียงพอปัญหาการขาดแคลนวัสดุค่ะในเรื่องของอุปกรณ์ดับเพลิงที่ไม่ได้ตอบโจทย์การเพลิงไหม้ครั้งใหญ่นะคะเพียงแค่เพราะถังดับเพลิงไม่สามารถยุติไฟไหม้ครั้งใหญ่ได้ค่ะท่านประธานโดยเฉพาะอย่างยิ่งในชุมชนแออัดอย่างเช่นเหตุเยาวราชนะคะเหตุของเพื่อนสมาชิกนะคะคุณปรเมศนะคะที่ได้อภิปรายไปก่อนหน้านี้นะคะเป็นเหตุการณ์ไฟไหม้คล้ายกับชุมชนบ่อนไกลซึ่งเป็นพื้นที่ในเขตปทุมวันของฉันเองซึ่งสิ่งที่ฉันได้เห็นในทั้งสองพื้นที่มีหัวแดงนะคะแต่ไม่สามารถใช้งานได้นะคะหรือที่แย่กว่านั้นในบางพื้นที่ก็ไม่มีเลยค่ะอย่างเช่นในกรณีที่บ้านของฉันเองนะคะไม่มีหัวแดงแถวนั้นเลยนะคะท่านประธานทราบไหมคะว่าปัญหาจากกรณีการจัดซื้อรถดับเพลิงในอดีตยังส่งปัญหาในปัจจุบันในทุกๆเขตของกรุงเทพมหานครทุกสถานีดับเพลิงมีปัญหาการขาดแคลนรถดับเพลิงค่ะท่านประธานรวมไปถึงเครื่องช่วยชีวิตที่มีอยู่ก็ยังไม่ทันสมัยและไม่เพียงพอในการป้องกันชีวิตและทรัพย์สินของผู้ปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่และของเหยื่ออัคคีภัยด้วยค่ะ เจ้าหน้าที่ไม่สามารถทำงานได้อย่างทันท่วงทีค่ะเราเห็นตัวอย่างมานับแล้วนับเล่านะคะครั้งล่าสุดหลังจากมีการพัฒนาแอปพลิเคชัน One Map นะคะก็ยังไม่สามารถที่จะ save ชุมชนในเยาวราชได้นะคะยังเกิดเหตุไฟไหม้ใหญ่และไม่สามารถที่จะประสานงานได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างที่โฆษณาไว้นะคะเป็นภัยที่เกิดขึ้นได้ทุกวันค่ะตัวอย่างเช่นนะคะถ้าไม่ใช่ในเหตุที่เกิดขึ้นในเยาวราชหรือในบ้านดิฉันนะคะอย่างเช่นไฟไหม้รถ EV ไฟไหม้ตึกคอนโดอาคารสูงซึ่งเราไม่สามารถใช้วิธีการดับเพลิงแบบปกติได้จึงจำเป็นที่จะต้องมีอุปกรณ์แบบพิเศษนะคะที่เกิดขึ้นนั่นหมายถึงการปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนค่ะขอสไลด์ที่4ค่ะใกล้จะจบแล้วค่ะท่านประธานการตรวจสอบชุมชนในอัดที่มีโครงสร้างที่เสี่ยงต่อการเพลิงไหม้เช่นสถานที่ที่เป็นไม้และสังกะสีการติดตั้งสัญญาณเตือนไฟไหม้ที่เชื่อมต่อไปยังสถานีดับเพลิงหมายความว่าเมื่อได้เห็นสัญญาณไฟไหม้ขึ้นปุ๊บสถานีดับเพลิงต้องทราบปั๊บว่ามีเหตุเพลิงไหม้เกิดขึ้นณจุดไหนนะคะต้องมีการติดสัญญาณที่ดักควันไฟในแต่ละชุมชนนะคะเมื่อควันไฟเกิดขึ้นสถานีดับเพลิงต้องทราบเลยไม่ใช่ว่าท่านไปกด One Map One App อะไรของท่านนะคะไม่มีใครมากดทันคนเฒ่าคนแก่เขาไม่มีแอปพลิเคชันเขาใช้ไม่เป็นหรอกค่ะท่านส่วนมากนะคะคนที่อยู่ในชุมชนและเสียชีวิตก็จะเป็นผู้ที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงหรือเป็นผู้สูงอายุอย่างชุมชนบ่อนไก่เป็นคนที่ผู้สูงอายุอายุ91ปีอยู่มาตั้งแต่เกิดแล้วก็ตายในชุมชนนะคะเพราะว่าหนีออกมาไม่ทันนะคะท่านอีกประเด็นที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการฝึกอบรมอาสาสมัครดับเพลิงค่ะเพราะเรื่องนี้ที่ฉันเห็นกับตาตัวเองนะคะในตอนเกิดไฟไหม้ของบ้านฉันตัวเองนะคะมีเด็กอายุประมาณ 7-8 ขวบนะคะตัวเท่านี้นะคะถึงจะมีอุปกรณ์ดับเพลิงที่ครบนะคะคือมีหมวกดับเพลิงและชุดกันเพลิงนะคะแต่ว่าเด็กขนาดนั้นนะคะท่านเอามาทำงานได้ยังไงคะเรื่องแบบนี้นะคะเป็นเรื่องอันตรายและเป็นเรื่องความปลอดภัยของเด็กและเยาวชนนะคะท่านอันนี้อาจจะผิดกฎหมายด้วยซ้ำนะคะอันนี้อาจจะเป็นการใช้แรงงานเด็กหรือเปล่าคะและอีกกรณีหนึ่งนะคะที่เยาวชนมาปฏิบัติหน้าที่และเสียชีวิตคือน้องพอสค่ะตัวอย่างค่ะ โรงงานหมิงตี้ค่ะอายุ17ปีต้องเสียชีวิตเพราะดับเพลิงและไม่เคยอบรมมาก่อนมีใจที่จะอยากช่วยจิตสาธารณะค่ะท่านแต่ว่าไม่มีองค์ความรู้ไปประกอบนะคะ17ปีต้องมาเสียชีวิตนะคะเพราะต้นเหตุของเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นมีจากหลากหลายสาเหตุค่ะไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าปัญหาไฟฟ้าลัดวงจรปัญหาที่เกิดจากความผิดพลาดของบุคคลการขาดความรู้ความชำนาญของคนทั่วไปในการฝึกอบรมการดับเพลิงขั้นต้นกับท่านการดับเพลิงแต่ละชนิดไม่เหมือนกันค่ะท่านเราต้องมีการอบรมให้กับผู้คนในชุมชนที่เสี่ยงต่อการเกิดเพลิงไหม้ในการดับเพลิงแต่ละชนิดที่ไม่เหมือนกันเช่นเพลิงของที่เกิดจากสารเคมีก็ดับต่างกันกับเพลิงที่เกิดจากเพลิงไหม้ไฟไหม้ป่าค่ะท่านและใช้อุปกรณ์ดับเพลิงที่ไม่เหมือนกันค่ะน้ำไม่สามารถดับเพลิงได้ทุกชนิดนะคะท่าน จากปัญหาต่างๆเหล่านี้ฉันมองว่าผู้คนที่จะเข้ามาช่วยเหลือในการดับเพลิงต้องเป็นผู้ที่เข้าช่วยเหลือปกป้องชีวิตและทรัพย์สินและควรมีวุฒิภาวะในการตัดสินใจมีการอบรมอย่างรอบคอบประเมินสถานการณ์ได้และด้วยเหตุนี้ในการให้ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องถึงปัญเหตุต้นเหตุของปัญหารับมือกับการเกิดเหตุอย่างถูกต้องและมีแนวทางปฏิบัติที่สอดคล้องกันค่ะเพราะฉะนั้นนะคะควรจะมีงบประมาณของอาสาสมัครที่เพิ่มขึ้นนะคะเพราะว่านักดับเพลิงที่มาถึงบ้านของดิฉันคนแรกนะคะคืออาสาสมัครดับเพลิงค่ะแต่อาสาสมัครดับเพลิงนั้นนะคะไม่มีน้ำดับเพลิงค่ะต้องไปสูบน้ำดับเพลิงจากแหล่งน้ำที่หน้าบ้านนะคะท่านเพราะฉะนั้นรัฐนะคะสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยควรจะมีจัดสรรงบประมาณให้กับอาสาสมัครดับเพลิงเหล่านี้ด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับ
ขออภัยที่เกินเวลาค่ะท่านประธาน
ครับขอบคุณครับ